โลโลจักบาทนะครับ โลละห้าร้อยอ่าโล เดี๋ยวหาก่อน โลละห้าร้อยอ่าคนไปนะครับเบิ้งพี่น้องนะครับเบิ้งเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัว โอ้โห เป็นขาขาอ่าเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้อันนี้ติดมันเนื้องัวเด้อพี่น้องเนื้องัวแดดเดียว หนังก็มี โอ้เป็นตากินอยู่ได้แล้วเนาะอันนี้ติดมัน อันนี้ติดมัน เบิงเบิงนะครับ เส้นมาสุรินทร์นะครับ ก่อนถึงช่องจอม ก่อนฮอดช่องจอมพี่น้อง เออ ผ่านดูอยู่ดอกแต่ว่าบ่เคยจอดถาม โอ้ หนังขายมัดจั่งใดเนี่ยครับ
สามพันร้อยจ้ะ
สามมัดร้อย โอ้เฮ็ดเองอยู่นี่เลยติเนี่ยครับ
แม่นค่ะ
แหมขออนุญาตนะครับ ตีน อันนี้หนัง
อันนี้หนังต้มแล้ว
หนังต้มแล้ว
โลละร้อย
โลละร้อย อันนี้คอ โอ้ นะครับ เป็นขา เป็นขาแบบนี้เลย โลละ อัน อันนี้โลเท่าไหร่เนี่ยครับมื้อนี้
โลละร้อยจ้า
โลละห้าร้อยอืม โลละห้าร้อยพี่น้อง
ได้เยอะมันเบานี่
เออ มันเบา โอ้ยอดสุดยอด อืม แวะพามาเบิง แวะจอดสอบถามนะครับ อืม โลละห้าร้อยบาท อ่ะส่ำนี้แหละพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาช่องจอมก็ลองแวะเบิ่งเด้อนะครับ โลละห้าร้อยบาท